안녕하세요 วันนี้พบกับ Lookoam นะครับ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปโรงเรียนกันมีเริ่มมีเรียนเก้าโมง ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเรานั่งรถไปประมาณสักสิบนาทีก็ถึงละ โอเค ตื่นเต้นมากๆ วันนี้ก็ ฉลองเปิดเทอมเลยที่ฝนตกจ้า เฉอะแฉะไปหมดเลย แต่ว่าโชคดีหน่อยที่ว่าฝนเริ่มหยุดละลงแค่ไปปล่อยๆนิดนึงก็เดี๋ยวเราพกร่มไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปโดยบัสนะครับ นั่งไปประมาณ สามสิบ สถานีก็ถึงละโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ อันนี้ Lookoam มาวันแรกนะครับ ก็เขาจะให้ยื่นพาสปอร์ตนะครับ แล้วเขาก็มันจะมี preset ที่ของลูกไปทำนะครับ ว่าอยู่ในเลเวลไหนนะแล้วเขาก็จะให้หนังสือตามเลเวลนั้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้วันแรกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ orientation ก่อนนะครับผม ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะอธิบายนิดนึงพอดีอยู่ในห้องก็เลยแบบถ่ายได้นิดๆหน่อยๆนะ ก็คือ ของลูกอะคือเป็นเรียนภาษาใช่ไหมมันก็จะเรียนเฉพาะโรงเรียน Lookoam นะ เรียนเก้าโมงถึงสามโมงเย็นก็คือเข้าตรงเวลาแล้วก็ออกตรงเวลา แล้วก็มีเบรกให้มีแล้วก็มีเบรกเล็กให้อีกสักสองสามเบรกประมาณนี้ ก็เรียนวันแรกอะโอเคเลยนะ แบบสนุกดี แต่ว่าอาจจะข้อเสียนิดนึงที่ว่าของโรงเรียน Lookoam อะคนไทยค่อนข้างเยอะตอนแรกคิดว่าแบบไม่เยอะเท่าไหร่ ก็รวมเรียนในห้องอะมีประมาณสิบสอง สิบสามประมาณนั้นแหละ คนไทยอะห้าคน <laughs> เยอะเปล่า เยอะค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็รองมาก็มีโคโคลัมเบีย แล้วก็ ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีอะไรเงี้ย แต่นี่ก็ชอบนะ แล้วก็มาวันแรกที่ของ Lookoam ทำก็คือเขาจะมีเขาเรียกว่าเขาจะขอเดินกลับก่อนเดินมาผิดทาง เขาก็จะสอน เขาก็จะ introduce แบบเหมือน homeroom อะ ครั้งแรกของเราเขาก็จะเหมือน homeroom ให้เราว่าแบบต้องอะไรบ้าง แต่ที่เนี่ย homeroom ดีมากเลยนะ รู้สึกว่าเขามี step อะ ข้อแรกอะรู้ป่าวว่าเขา homeroom เรื่องอะไร ไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะ เขา homeroom เรื่อง fire emergency หรือว่าแบบเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆ บันไดหนีไฟอยู่ทางไหน หรือถ้าคุณเจ็บป่วย คุณติดต่อเบอร์ไหน คุณมีอะไรคุณติดต่อเบอร์ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่าเรียนมหาลัยอะก็ไม่เคยมีใครบอกนะว่า ถ้าเจ็บป่วยต้องไปหาใครหรือว่าอะไร คือเรารู้ตัวเองอะหรือว่าตอนเรียนที่โรงเรียนไทยเงี้ยก็ไม่มีใครบอกนะว่าบันไดหนีไฟอยู่ไหนอะไรเงี้ย คือซึ่งเป็นเรื่องที่ ซึ่งที่รู้สึกว่าเขาใส่ใจกับเราเรื่องนี้แล้วก็เขาก็จะแบบมี facility พวกแบบห้องอาหารเวฟห้องน้ำต่างๆ Wi-Fi เนี้ยของ Lookoam เนี่ยก็วันนี้ไม่มีการบ้าน ส่วนของเรียนวันแรกอะตอนแรกเนี่ยเขาจะให้แบบว่าทำข้อสอบก่อนว่าวันแรกเนี่ยเออไม่ใช่วันแรกเขาจะให้ทำ pre-test ก่อนว่าเราอยู่ใน level ไหนแล้วก็เขาก็จะจัด level เรียนอะตามที่ตามที่เราทำข้อสอบได้ ซึ่งเหมือนเขาจะเขาจะสอบอะทุกๆวันจันทร์มั้งก็คือแบบถ้าคุณแบบว่าพอสอบเสร็จแล้วแบบคุณ level up ขึ้นอะคุณก็จะก็จะถูกย้ายไปในห้องที่เก่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะสอนแบบต่างกันอย่างเงี้ยซึ่งก็โอเคนะแต่แค่ว่าร่วมอาจอาจจะโง่มันก็เลยมีเพื่อนคนไทยเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคแต่ข้อเสียคือเขาก็ค่อนข้างพูดภาษาไทยคือจริงๆอะของโรงเรียนมีกฎว่าไม่ให้พูดแต่ว่าแบบแต่เขาก็น่ารักอยู่คนไทยก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยคนต่างชาติก็น่ารักดีวันนี้ก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำอาหารเดี๋ยวขอจบ vlog น่าจะจบแล้วมั้งแต่ถ้าไม่จบเดี๋ยวถ่ายต่อให้อีกหน่อยแล้วกันถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสอบถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย